พันตำรวจเอกมานะเพาะช่วยผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเปิดเผยหลังจากสอบปากคำพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนานกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับโดยยอมรับว่าผลการสอบปากคำสอดคล้องกับรายงานผลชันสูตรศพนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพังงา ส่วนกรณีตับจะแตกก่อนหรือหลังการเสียชีวิตมีการพูดคุยกับพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยแล้วแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด รวมทั้งกรณีซี่โครงหักยอมรับว่าซี่โครงหักจริงแต่ไม่ขอตอบว่าหักในช่วงเวลาใด พร้อมกับยืนยันว่าพยานหลักฐานขณะนี้สามารถบ่งชี้ได้ว่าการตายของนายธวัชชัยอาจจะถูกผู้อื่นทำให้ตายนะครับซึ่งหลังจากนี้จะมีการสอบสวนขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต่อไป ขณะที่พลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลาง
เป็นไปได้ว่าการตายของนายธวัชชัยนั้น
ยืนยันว่าได้ส่งผลการตรวจดี
อาจจะถูกผู้อื่นทำให้ตาย
เอ็น เอ ลายนิ้วมือและผลตรวจสถานที่เกิดเหตุอย่างเป็นทางการ
หลักฐาน ตอนนี้ครับทั้งหมดครับแค่นี้แหละที่ที่
ให้พนักงานสอบสวนแล้ว
ต้องสอบสวนกันต่อไปจนกว่า
จากนี้พนักงานสอบสวนจะนำไปประกอบสำนวนและเทียบเคียง
ขอบคุณครับ
ดี เอ็น เอ สองคนที่พบบริเวณถุงเท้าที่นายธวัชชัยใช้ผูกคอเทียบเคียงกับพยานบุคคลที่สอบปากคำไปแล้ว ส่วนผลการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่เบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติในการตัดต่อหรือดัดแปลงต้นฉบับ ส่วนวันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบนาฬิกาพนักงานสอบสวนจะเชิญหัวหน้าแพทย์ที่ดูแลแผนกการรับผู้ป่วยและแพทย์แผนกรังสีวิทยาโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการเอ็กซเรย์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ด้านพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะออกมาโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ว่าต้องการให้คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงได้มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดความยาวกว่า ห้า ชั่วโมงครึ่งตั้งแต่รับตัวนายธวัชชัยจนส่งศพให้สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งพิจารณาผลเอ็กซเรย์ซึ่งยืนยันว่าไม่มีขั้นตอนไหนที่จะทำให้ซี่โครงหักและตับแตกโดยพร้อมให้คณะกรรมการดำเนินการสอบสวนบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลครับ